ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน ID Easy Vector นะฮะหรือว่า ID ของพี่ทูซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาลับคมนะฮะมหาเทพกายหงิดอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมจากครั้งที่แล้วนะฮะที่ต่อสู้นะครับเอาตัวละครเหมือนกันเด้ๆสู้กัน แต่วันนี้นะครับเราจะมาเหนือขั้นกว่านั้นนะฮะเราจะใช้ตัวละครนะฮะอย่างคอจักรพรรดิเด็กนะครับผมและก็ตัวนะฮะ5ตัว meta สุดท้ายนะครับที่มานะฮะในเซิร์ฟนั่นเองก็จะมีตัวละครอย่างปู่ซิลเวอร์แฟงนะครับแล้วก็ไล่ไปอะตอมิกครับผมกาโลฟีนิกแมนแล้วก็โกเคสึนะฮะไปสู้กับคอปู่บอมนะฮะใน meta ของพี่กายหงินในตอนนั้น ซึ่งมีตัวละครนะครับด้วงอาชูราคาบุโตะนะครับโบรอนนะครับจักรพรรดิเด็กนะครับปู่บอมโซนิกและก็รวมไปถึงกระบอง 7 ดาว 4 ดาวม่วงนะฮะที่เหลือ 5 ดาวม่วงหมดทุกตัว ดูสิว่ารับคมจังหวะนี้จะเป็นอย่างไรเราสามารถชนะได้หรือไม่นะฮะด้วยคอจักรพรรดิเด็กนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะสำหรับการต่อสู้ในรอบนี้สำหรับพี่กายน่าจะได้เปิดก่อนแน่นอน ฝั่งเรานะฮะมีตัวรับ damage นะครับนั่นก็คือโกเคสึแต่อีกฝ่ายนะฮะก็มีตัวรับ damage ก็คือโบรอนโซนิกฝังสิ่งเงาสัตว์เข้ามา9ล้าน8แสนตามด้วยชิบะแยบ1ครั้ง5ล้าน5ตามต่ออีกหนึ่งครั้งหูยัดเข้ามาอีก2ล้านแรงจัดๆตามด้วยอาชูราคำตัว ultimate skill จังหวะนี้ซัดสวนกลับคืนมา7ล้าน1แสนซัดเข้าไปใส่โกเคสึชิบะแยบ1ครั้งเข้าไป2ล้านตามต่ออีก1ครั้ง2ล้าน damage ตามด้วยกระบองเหล็กครับจังหวะนี้ ultimate skill สาดเข้ามา1ที่6ล้าน2แสนแล้วก็ยังซัดตามต่อโอ้โห29ล้าน damage แต่ฝั่งเรายังยืนอยู่ได้นะฮะมีการรับ damage จากกีกี้นะฮะอีกาคราวนี้จากกระบันเด็กครับ ultimate skill ซัดเข้าไปจังหวะนี้ไม่ติดคีเลยสวยแล้วโอ้ยจะติดคีอยู่ครับตามด้วยอาชูราคำตัว ultimate skill ยัดเข้ามาใส่จักรพรรดิเด็กล่างแรกเข้าไป9ล้าน5แสนอะตอมิกกิซันฟาดฟันซัดเข้าไปจังหวะนี้ damage 120ล้าน และอย่างฟาดฟันต่อซ้ำอีกหนึ่งทีโอ้โห150ล้านนะผู้ชมหายไปเรียบร้อยโอ้โหแรงเกินไปหรือเปล่าแล้วตามด้วยต่อยเข้ามาหนึ่งทีฮะแล้วตามด้วยกาโลครับ ultimate skill ซัดเข้ามา59ล้านท่านผู้ชมโอ้โห แล้วฝั่งเรากลับมาเรียบร้อยโกเคซึครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปตามด้วยจังหวะนี้ครับฟีนิกแมนนะ ultimate skill ใส่เข้าไปใส่กระบองเหล็กเข้าไป3ล้าน7แสนแล้วก็หิ้วไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชมคราวนี้ฝั่งเราระเบิดแตกหายไปค่อนข้างเยอะแล้วอาชูล่าคาโตครับ ultimate skill สวนกลับมาจังหวะนี้เข้าไป7ล้าน2แสนแล้วชิบะแยบตามต่อชิบะแยบตามต่อเข้าไป5ล้าน5อย่างไงครับกระบองเหล็กจังหวะนี้ฟื้นคืนชีพแล้วหมุนสวนกลับคืนมา1 13ล้าน damage แล้วก็ยังซัดกลับคืนมาต่อ3ล้าน3แสนแล้วยังซัดต่ออีก10 12ล้านอะตอมิกลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยฮะและคราวนี้จะชุบชีวิตกลับคืนมาครับสำหรับอะตอมิกและอะตอมิกคีสั้นจังหวะนี้ฟาดฟันซัดเข้าไปใส่กระบองเหล็กเข้าไป1ครั้ง4ล้าน2แล้วยังฟาดฟันต่อเข้าไปใส่ด้วงเข้าไปอีก43ล้าน damage หูแรงจัดๆแต่เด้งเลือดกลับคืนมาครับอาชูล่าคำโต ultimate skill ยัดหน้าเข้าไปใส่ โอ้โหหนึ่งทีแล้วก็เด้งสะท้อน damage เข้าไป 70 ล้านครับ แล้วตามด้วยกาโร่ ultimate skill ซัดเข้าไป 43 ล้าน damage คราวนี้ครับกระบองเหล็กฟื้นจากความตายซัดสวนกลับคืนมา 14 ล้าน damage และยังถูกสับเข่าเข้าไปหนึ่งที่คราวนี้ครับฟีนิกแมนครับโจมตีธรรมดาเข้าไป 1 ล้าน damage แต่ยังไม่ตายครับสำหรับกระบองเหล็กกลับคืนมาฮะสำหรับดวงแล้วชีบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งฝั่งเราจะตายหรือเปล่า ตามด้วยอาชูราคำโตครับ ultimate skill ยัดเข้ามาใส่โกเคสึเข้าไป7ล้าน2แสนชิบะแยบตามต่อใส่กาโลชิบะแยบอีกทีนึงโอ้โห5ล้านลงไปนอนกับพื้นเรียบร้อยเหลือเพียงแค่ตัวเดียวนะฮะนั่นก็คือตัวละครยาโกเคสึจะเอาไหวหรือเปล่าสำหรับพี่กายหงิดจังหวะนี้ชิบะแยบตามชิบะแยบตามแล้วโกเคสึจังหวะนี้บาทาสลาตันซัดกลับคืนไปโอ้โหติดโล่เน้นๆหนักๆแล้วอาชูราคำโตสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งทีเข้าไปจะหู7ล้าน2แสนอาชูราคาบุโตะครับใน turn ที่4ครับยังไม่วายที่จะสวนหน้าใส่เข้าไปหนึ่งที7ล้าน1แสนแล้วกระบองเหล็กจังหวะนี้ ulti 4ครั้ง damage หนักๆ4ล้าน6แสน ซัดตามต่ออีก10ล้าน damage เลือดหายไปครึ่งข้อโกเคสึครับจังหวะนี้ครับสับเข่าธรรมดานะครับเพราะไม่มีลูกไฟใช้แล้วอาชูราคำโตที่เป็น skill สวนกลับขึ้นมาซัดเข้ามาหนึ่งที7ล้าน1แสนในรอบถัดไปฮะก็ยังมีการฮิวเรือและอาชูราคำโตซัดเข้ามาอีกหนึ่งรอบเข้าไป7ล้าน6แสนกระบองเหล็กจังหวะนี้ครับเตรียมตัวนัวหมุนสวดเข้าไปหนึ่งทีโอ้โห5ล้าน3ยังซัดเข้าไปต่อโอ้โห11ล้าน damage โกเคสึครับได้แต่สับเข่าเข้าไปโหเป็นกระสอบทรายชั้นดีจริงๆอาจูราสวนกลับคืนมา7ล้าน3แสนและฮิวเลือดกลับคืนมาโกเคสึโหเลือดเต็มอีกหนึ่งครั้งอาจูราซัดกลับคืนมา7ล้าน1แสนจะอยู่อย่างนี้ไปถึง10 turn เลยหรือเปล่ากระบองเหล็กสวนกลับคืนมาซัดเข้ามา4ล้าน2และยังซ้ำเข้าไป1ที่11ล้าน damage โกเคสึจังหวะนี้มีคือมินาโยสับเท้าเข้าไปโอ้โห2ล้าน2โลแหกไปเรียบร้อยครับสำหรับตัวละครยังด้วงแล้วซัดกลับคืนมา7ล้าน1แสน damage หิวเลือดกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งอาชูราคำโตที่เป็น skill เข้ามาจังหวะนี้เข้าไป7ล้าน2แสนในรอบที่7กระบองเหล็กครับยังฟาดฟันซับเข้าไปหนึ่งที่5ล้าน5ซัดเข้าไปอีกที13ล้าน damage ตามด้วยสับเข่าธรรมดา5ล้าน2แสนครับโกเคสึครับโดนกระสอบทรายหมัดฮุกซัดเข้ามาหนึ่งที่7ล้าน1แสนคราวนี้หิวเลือดกลับขึ้นมาชุล่าคาบุโตะในรอบที่8ซัดเข้าไปหนึ่งที่7ล้าน2แสนอึดจริงๆครับสำหรับตัวละครโกเคสึกระบองเหล็กยังซัดกลับคืนมา4ล้าน6ถ้าเกิดไม่ลดนะฮะในส่วนของ damage ไปนะผมบอกได้เลยว่าโกเคสึนี่แหกไปเรียบร้อยอย่างไงต่อฮะอาจูล่าคาบุโตะที่เป็น skill ซัดเข้ามาจังหวะนี้ซัดเข้ามา7ล้าน2แสนแล้วกระบองเหล็กครับในรอบถัดไปนะผมคิดว่าพลังโจมตีน่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับกระบองเหล็กหนซัดกลับขึ้นมา3ล้าน9แต่ยังซัดต่อเข้าไปอีก12ล้าน damage ใน turn ที่9ครับสับเท้าเข้าคืนไป700,000กว่าอาจูราคาบุโตะที่เป็น skill สวนกลับคืนมาซัดเข้ามา7ล้าน2แสนแล้วอาชูราคาบุโตะซัดหน้าใน turn ที่10ปังเรียบร้อยเข้าไป701,000โอ้ย7ล้าน1แล้วกระบองเหล็กครับจังหวะนี้ ultimate skill ซัดเข้าไป4ล้าน5แล้วยังหมุนหมุนหมุนต่อเข้าไป13ล้าน damage สับเท้าไปหนึ่งทีแล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้อาชูราคาบุโตะ อาจสวนกลับคืนมาใน turn ที่10โอ้โหแพ้ไปฮะท่านผู้ชม โอ้โหรับคมขนาดนี้ยังไม่สามารถชนะได้ฮะ โอ้โห ผมบอกเลยค่าพลังห่างกันมากๆนะครับแต่ว่าจักรพรรดิเด็กนะครับโอ้โห คอจักรพรรดิเด็กนะครับไม่สามารถนะคอชนะคอปู่บอมได้นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะลองอีกหนึ่งทีนะครับผมดูซิว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่าผมขออนุญาตเปลี่ยนตำแหน่งอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ เอาตัวอะตอมิกไปฝั่งนู้นนะครับดูซิว่าจะชนะได้หรือเปล่านะอะตอมิกนะครับจะได้ลบเลือดแต่ว่ากระบองเหล็กนะครับ damage ก็จะจัดจ้านในย่านนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมในรอบนี้เอาละครับลุยกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับโซนิกใน turn แรกนะฮะของพี่กายหงิดครับเตรียมตัวใน base skill สัตว์เข้ามาฝั่งสีเงายายเข้ามาใส่ซิลเวอร์แฟนเข้าไป9,800,000ชิบะแยบตามต่อหนึ่งครั้งโอ้โหลบหลีกปลอดภัยชิบะแยบตามต่อเข้าไป6,500,000ตามด้วยอาชูราคำโตครับ ultimate skill จังหวะนี้ยัดหน้าเข้าไปฮะใส่อะตอมิกคิดสั้นแยบต่อตามอีกหนึ่งครั้ง2,400,000แยบตามต่ออีก2,400,000โอ้โหตีซิลเวอร์แฟงยังไม่ตายครับกับบอลงาน ultimate skill เข้าไปจังหวะนี้6,500,000และยังซัดตามต่อซัดเข้าไป23 ล้าน damage แรงจะจัดชิบะแยบเข้าไปใส่จักรพรรดิเด็กแยบตามต่อใส่จักรพรรดิเด็กแล้วยังไงฮะซิลเวอร์แฟงกลับมาหนึ่งครั้งจักรพรรดิเด็กฝั่งเราครับ ultimate skill ซัดเข้าไปจังหวะนี้เข้าไป1 ล้าน damage แล้วอาตอมิกกิตันฟาดฟันแต่ก่อนหน้านั้นอาชูราคาบุโตะหมัดฮุกสวนกลับคืนมาใส่หน้าเด็กล่วงไปเรียบร้อยอะตอมิกกิตันฟาดฟันยัดเข้าไป1 ล้าน5 105 ล้าน damage อย่างฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปอีก73 ล้าน damage ฮะโล่แหกเฉยๆนะครับสำหรับปูบอมแต่ยังไม่ตายอาชูราคาบุโตะ ultimate skill สวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้ง701,000หรือ7 ล้าน 1ผมมองไม่ทันอาชูราคาบุโตะซัดเข้าไปหนึ่งครั้งฮะเฮ้ยไม่ใช่ตัวละครนะครับอย่างกาโลฮะสวนกลับคืนไป50 กว่าล้าน แล้วตามด้วยชิบะแยบหนึ่งครั้งแล้วก็ชิบะแยบ2ครั้งซัดเข้าไป2,400,000ตามด้วยโกเกสึครับบาทาสลาตันแซ่ซัดเข้าไป44 ล้าน damage แรงจัดๆแล้วก็ฟีนิกแมนครับ ultimate skill จังหวะนี้ใส่จักรพรรดิเด็กไปหนึ่งที่ไม่ตายฮะต้อง heal damage ไปฮะต้อง heal ตัวไปนะครับผมคราวนี้ซิลเวอร์แฟงโจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งฮะหมัดเท้าเข่าศอกและตามด้วยปู่บองโจมตีหนึ่งที่คราวนี้ครับโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งซิง ultimate skill เข้าไปจังหวะนี้ซัดเข้าไปใส่ซิลเวอร์แฟงเข้าไป6 ล้าน damage ลงไปนอนจูบดินอีกเรียบร้อยชิบะแยบหนึ่งครั้ง1,800,000ชิบะแยบ2ครั้งเข้าไปอีก7 ล้าน 5แล้วยังไงครับอาชูราคาบุโตะครับจังหวะนี้ของพี่กายหงิครับเตรียมตัว ultimate skill แต่ชิบะแยบเข้าไป2ครั้งก่อนใส่กาโลหมัดฮุกอาชูรายัดเข้าไป1ที่901,000ครับท่านผู้ชมเบามากๆชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบ2ครั้ง damage เข้าไป2 ล้านกว่าแล้วกระบองเหล็กครับฟื้นจากความตายและยังซัดเข้ามา23 ล้าน damage ตามด้วย ultimate skill ไม่มีลูกไฟฮะโจมตีธรรมดาไป2ล้าน7 ล้าน2แสนชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบ2ครั้งตามด้วยระเบิดสวนกลับคืนมาฮะหายไปเรียบร้อยจักรพรรดิเด็กครับ ultimate skill เข้าไปจังหวะนี้ไม่ติด stun แต่ยังได้แล้วอาจูราครับตัว ultimate skill สวนกลับคืนมายัดเข้ามา1ที2,200,000แหกไปเรียบร้อยอะตอมิกคริสตันฟาดฟันจังหวะนี้ซัดเข้าไป41 ล้าน damage target เดียวแล้วยังฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปอีก14 ล้าน damage ข่าวนี้ครับกระบองเหล็กครับฟื้นจากความตายแล้วก็ยังหมุนซ้ำเข้าไปอีก16 ล้าน damage หายไปเรียบร้อยกาโลโจมตีธรรมดาสวนกลับคืนมาข่าวนี้ครับสับเข่าหมัดเท้าเข่าศอกจากโกเคสึเข้าไป6 ล้าน 5ให้650,000นะครับผมตามด้วยโจมตีธรรมดาจากฟีนิกซ์แบนตายเกิดขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วก็มองเหล็กหมุนสวนกลับคืนมา21 ล้าน damage แรงจัดๆคราวนี้ครับอาจูราคำโตครับจะเป็น skill ซัดเข้ามา1ที5 4 ล้าน2แสนแล้วชิบะแยบหนึ่งครั้งใส่กาโล ชิบะแยบ2ครั้งใส่กาโลเข้าไป5ล้าน5แสนครับกระบองเหล็กจังหวะนี้ครับเป็น skill สวนกลับคืนมาครับ6ล้าน8แสนและยังซ้ำตามต่อยเข้าไป24ล้าน damage แรงจะจัดชิบะแยบตามเข้าไป2ล้าน2ชิบะแยบอีก1ครั้งเข้าไป2ล้านแล้วจังหวะนี้โกเคสึสับเท้าเข้าไปในที21ล้าน damage โหแรงจะจัดอาชูล่าคำตัว ultimate skill สวนกลับคืนมา1ครั้ง4ล้าน1แสนคราวนี้ครับอาชูล่ายังเตรียมตัว ultimate skill มาทุกสวนกลับคืนมาใน turn ที่4ฮะซัดเข้ามา4ล้าน1แสนอยู่กระบองเหล็กหัวจัดเข้าไป23ล้าน damage หูแรงเกินไปหรือเปล่าพี่ชายแล้วกระบองเหล็กหัวตามกลับคืนมา11ล้านแล้วก็ยังซัดเข้ามา1ทีเรียบร้อยฮะโอ้โหแพ้ไปเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมเกินไปหรือเปล่าพี่ชาย โอ้โห รับคม2รอบก็ถูกลบคม2รอบครับท่านผู้ชมโอเคครับเนี่ยนะฮะก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคอจักรพรรดิเด็กนะฮะก็ไม่สามารถชนะพี่กายหงิดได้นะครับท่านผู้ชมถึงแม้จะมีตัวละคร meta ถึง5ตัวก็ตามนะเองนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้นะฮะ eieiko คัสกิคนเดิมคนนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ